ชื่อวังโป่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมาจากชื่อของลำน้ำที่ว่าวังดินโป่งนะครับดินโป่งก็คือดินที่มีแร่ธาตุเกลือนะครับที่สัตว์ลงมากินนะครับมากินอาหารแล้วก็มากินดินโป่งกันก็เลยชื่อว่าวังดินโป่งแล้วก็จนก่อนมาเหลือเป็นอำเภอวังโป่งจนทุกวันนี้ครับที่วังโป่งนี้ที่เที่ยวเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นธรรมชาติคนอาจจะนึกว่าไม่มีอะไรเป็นที่พื้นราบธรรมดาเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยของที่วังโป่งเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอพาไปพระเอกที่สำคัญแล้วก็ผมคิดว่าสวยที่สุดนะครับเราเป็นหนึ่งในอุทยานธรณีเพชรบูรณ์นะครับก็คือถ้ำผาโค้งหรือผาเจ็ดสีนะครับสำหรับที่เนี่ยผมคิดว่าเที่ยวได้ทุกวัยเลยนะครับ เที่ยวได้ทุกวัยทุกคนทุกความสนใจเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องความสวยความงามนะครับความมหัศจรรย์นะอย่างเราเดินเข้ามาที่เนี่ยเห็นไหมฮะสิ่งเดียวก็ประทับตาประทับใจเลยก็คือความสวยงามของธรรมชาติที่ไม่มีที่ไหนเหมือนนะฮะในประเทศไทยไม่มีที่ไหนนะนะครับแล้วพร้อมกันนั้นเนี่ยถ่ายรูปออกมาจะสวยทันทีนะครับผมคิดว่านักท่องเที่ยวทุกคนไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่เพศไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็จะชอบการถ่ายรูปนี้นะครับส่วนคนที่สนใจเรื่อง ที่มันลึกลงไปนะครับอย่างเช่นเรื่องซากดึกดำบรรพ์เรื่องธรณีวิทยานะครับก็สามารถที่จะเจาะลึกนะครับลงไปไต่ดูตามหินตาม ถ้ำนะครับไปค้นดูเรื่องการเกิด การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกแล้วก็ซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลนะครับได้ทุกแห่งเลยครับ คือธรรมชาติเนี่ยเขายิ่งใหญ่มากนะครับ พลังต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไม่จะไม่ว่าจะเป็นพลังงานการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกเรื่องพลังแสงแดดลมแม้กระทั่งน้ำสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเสกสรรปั้นแต่งผิวโลกให้ออกมารูปร่างลักษณะต่างๆที่ พิสดารแหวกแนวหลายแห่งนะครับที่ถ้ำผาโค้งแห่งนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของการที่พลังธรรมชาตินะครับได้มา แกะสลัก ภูเขาหินปูนนะฮะให้มีลักษณะที่สวยงามมีลักษณะพิเศษนะครับอย่างเช่น การกัดให้เป็นรูปโค้งนะครับตั้งแต่พื้นดินยันยอดเขานะครับยาวประมาณแปดสิบเมตรสูงประมาณยี่สิบเมตรแล้วพร้อมกันนั้นก็บน หน้าผานะครับก็จะมีร่องรอยของน้ำที่มันไหลมานะครับ มีตะไคร่น้ำออกสีเขียวนะครับแล้วก็หินปูนสีขาวสีเทาสีดำนะครับสลับสีกันไปจนมีชื่อว่าถ้ำผาโค้งแล้วก็มีสร้อยว่าผาเจ็ดสีครับ เฉพาะที่บ้านโนนตูมเนี่ยนะครับบริเวณใกล้เคียงถ้ำผาโค้งเนี่ย มันจะเป็นถ้ำที่มีความสวยงามมีความแปลกพิสดารนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำติดแอร์ที่เดินเข้าไปหูเหมือนเย็น แอร์ตลอดเลยนะครับแล้วก็ถ้ำนาคถ้ำเงินถ้ำทองแม้กระทั่งถ้ำปากเสือที่มีความสวยงาม มีหินงอกหินย้อย ทำไมมันถึงได้เป็นรูปแบบปากเสือทำไมถึงได้รูปโค้งทำไมมันถึงย้อยลงมาทำไมมันถึงงอกขึ้นไปอะไรต่างๆสิ่งต่างเหล่านี้เราสามารถจะเรียนรู้ เขาเรียกว่าธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมานับล้านล้านปีนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผิวโลกของเราอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สามารถศึกษาได้ลึกซึ้งมากครับ เรารู้แล้วว่าหินปูนมันก็คือทะเลมาก่อนนะครับ ร่องรอยของฟอสซิลหรือว่าซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลที่เราเจอในเพชรบูรณ์เนี่ยก็เป็นซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลที่เกิดขึ้นมาสองร้อยแปดสิบล้านปีที่แล้วคือมนุษย์เราเนี่ยถ้าอายุร้อยปีนะครับ ถ้าอายุร้อยปีแล้วตายเนี่ยต้องเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเนี่ยถึงหมื่นรอบนะถึงจะได้แค่ล้านปีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยที่บ้านโนนตูมแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งพิเศษก็คือเป็นร่องรอยของการอยู่อาศัยของมนุษย์ที่เรียกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเรียกว่ายุคเหล็กเป็นยุคตอนท้ายของ มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะครับก็เพราะว่าที่นี่มีแร่ธาตุแร่เหล็กเยอะมากจะเห็นร่องรอยของหม้อไหโบราณนะครับเครื่องมือเครื่องใช้อย่างเช่นขวานหินแกนกำไลหินลูกปัดอะไรต่างๆที่เป็นบ่งบอกได้ว่ามนุษย์เนี่ยได้มาตั้งหลักแหล่งอยู่ที่บ้านโนนตูมเนี่ยมาช้านานแล้วอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของบ้านโนนตูมที่เป็นที่ตั้งของถ้ำผาโค้งแห่งนี้นะครับ ที่วังโป่งนะครับ มีมนต์เสน่ห์มากมายมหาศาลถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคนยังจะไม่ค่อยรู้จักเพชรเม็ดที่เก้าของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเมื่อไรที่เราเริ่มออกเดินทางนะครับมาสำรวจนะครับเราก็จะได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่มีคุณค่ามหาศาลไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติทางวัฒนธรรมความงดงามของ อัธยาศัยของประชาชนอาหารแม้กระทั่งโบราณสถานโบราณวัตถุของอำเภอวังโป่งนะครับเมื่อใดที่ท่านเดินทางท่านจะพบสิ่งต่างๆที่มี เสน่ห์และมีคุณค่าต่างๆเหล่านี้ครับครับ The Story of Pioneer นะครับเราก็เดินทางมาเป็น อี พี ที่สามแล้วก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทสันติอิซูซุนะครับที่ได้มอบ ยานพาหนะที่มีประสิทธิภาพ Isuzu V-Cross นะฮะให้เราได้เดินทางมาอยากรู้เรื่องอะไรอยากไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ผมและก็สันติอิซูซุพร้อมทั้ง Isuzu V-Cross คันนี้นะครับก็จะพาท่านไปทุกที่ที่ท่านต้องการเลยครับ